กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้พี่ริงก็จะมารีวิวปืนใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตมาแบบสดๆร้อนๆเลยในซีซั่นที่ 7 นี้ผม แน่นอนว่าเจ้าปืนใหม่นี้เนี่ยความสามารถของมันจะดีขนาดไหน จะโหดขนาดไหนและโกงขนาดไหนเนี่ยเราก็มาทำการรีวิวแล้วก็มาทดสอบกันดีกว่าว่าในเรื่องของการใช้งานจริงเนี่ยเจ้าปืนใหม่เนี่ยมันจะโหดร้ายอย่างที่เขาเนี่ยร่ำลือกันหรือเปล่าก็มาดูกันเลย โดยปืนใหม่ที่อัปเดตเข้ามากระบอกแรกนะผมเป็นปืนสาย LMG มีชื่อว่า Hades ครับผม stat ของตัวปืนเนี่ย damage อยู่ที่ 29 อัตราการลั่นกระสุน 65 ความแม่นยำ 57 ความคล่องตัว 55 ระยะยิง 53 การควบคุม 60 โดยสำหรับเงื่อนไขการปลดล็อกของตัวปืนเนี่ยก็แน่นอนว่าเราสามารถปลดล็อกได้จาก Battle Pass Level 21 ครับผม ใครที่เป็นสายฟรีเก็บเลเวลถึง 21 ปุ๊บ ตัวปืนก็จะปลดล็อกในระดับ common มาให้โดยอัตโนมัติในทันที ในส่วนของการเปรียบเทียบของปืนตระกูลสาย LMG ด้วยกันนะผม ถึงแม้ว่า stat ของตัวปืนเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ผม แต่บอกเลยว่าในเรื่องของการใช้งานจริงเนี่ย stat ของมันนะผม เล่น gameplay มาเนี่ยโหดกว่าตัวโฮเกอร์26 มากๆเลยผมเพราะว่าใน patch นี้โฮเกอร์เนี่ยเพิ่งโดน nerf มานะ โดยจุดเด่นของตัวปืนนะผมเรียกได้ว่าของแต่งของมันเนี่ยเป็นไฮไลท์เลยนะ เพราะว่าของแต่งค่อนข้างที่จะแปลกแหวกแนว และมีประสิทธิภาพที่ดีเยี่ยมมากๆเลยผมถ้าเทียบกับปืนในสมัย patch ก่อนๆหน้านู้นนะ อย่างเช่นลำกล้องปืนเนี่ยก็จะมีตัวทำให้เราเนี่ยสามารถรั่นกระสุนเร็วขึ้น แล้วก็เพิ่ม damage ของตัวปืนเข้าไปอีกครับผม หรือแม้กระทั่งของแต่งต่างๆเนี่ยยังมีผลลัพธ์ของผลเอฟเฟกต์ผลบวก ยังให้มากกว่าผลลบในหลายๆชิ้นด้วยกันนะทำให้ตัวปืนเนี่ยเหมือนกับตัวปืนที่เป็นก่อนหน้านี้ผมอย่างเช่นสาย LMG อย่างเช่น MX9 เนี่ยมันจะมีของแต่งที่เป็นผลบวกมากกว่าผลลบนั่นเองนะทำให้ตัวปืนเนี่ยมีศักยภาพที่เรียกได้ว่าสูงมากๆเลย สำหรับความสามารถของตัวปืนข้างต้นก่อนเราจะใส่ของแต่งวิถีกระสุนเนี่ยถ้าเกิดเราทำการกดยิงค้างเนี่ยสังเกตว่าวิถีกระสุนของมันเนี่ยก็จะเน้นไปที่ดีดเป็นเส้นตรงเป็นหลัก แล้วก็อาจจะมีเสช้าเสขวาบ้างในกรณีที่ยิงในระยะไกลแต่โดยรวมเนี่ยตัวปืนมีแอนิเมชันของความเร็วในการลั่นที่ดีผมแล้วก็การควบคุมดูว่าไม่ยากจนเกินไปนะ สำหรับ damage ของตัวปืนเนี่ยตัวปืนเรียกได้ว่าพิเศษมากเลยผมเพราะว่า damage ตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยเท่ากันหมดเลยนะก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 29 หน่วยทั้งแขนขาอก แต่บริเวณหัวเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงผมเป็นทั้งหมด 31 หน่วย ก็เรียกได้ว่าปืนนี้ยิงส่วนทางไหน ขอแค่ให้โดนเจ็บหมดนั่นเอง ในส่วนของ gameplay การเล่นและก็การใช้งานของตัวปืนกระบอกนี้ผมหลังจากที่วิงได้ทำการทดสอบใช้งานใส่ของแต่งหลายๆแบบ ปรับการเล่นหลายๆแบบเนี่ยตัวเกมเนี่ยมันจะมีสายการเล่นเนี่ยหลักๆอยู่ทั้งหมด 2 สายด้วยกันก็จะมีตามนี้เลย มาเล่นกับสายแรกเลยผมกับสาย ATK วิ่งเดินบู๊เน้นการยิงระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางเป็นหลักครับผม สายนี้เนี่ยบอกเลยว่าวิ่งยิงเพลินโคตรสนุกครับผมเพราะว่ามันลั่นเร็วมากด้วยการใช้งานของตัวอุปกรณ์ลำกล้อง ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรั่นเร็วขึ้นไปอีก แล้วก็เพิ่ม damage ของตัวปืนให้ดีแต่ว่าจะลดในเรื่องของระยะการทำ damage ของตัวปืนลง พันท้ายผมใส่เป็นตัวลด delay เมื่อวิ่งยิงกับเพิ่มความเร็วเมื่อเคลื่อนที่ขณะยิงทำให้เราเนี่ยสามารถแว้นยิงได้อย่างมีประสิทธิภาพเลเซอร์ เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงเข้าไปอีกครับผม แล้วก็ใต้ลำกล้องก็ใส่เป็นตัวชิ้นใหม่เลยนะ กับตัวด้ามจับครับผมทำให้เราเนี่ยจับปืนมีแอนิเมชันที่เร็วขึ้นยิ่งต่อสู้ระยะประชิดเนี่ยก็ยิ่งดีขึ้นอีก แล้วตอนสุดท้ายกับตัวกิบก็ลดระยะเวลาในการเล็งทำให้เราเนี่ยยิ่งมี scope ของความเร็วในการยกป้องปืนเนี่ยยิงระยะใกล้ได้ดีขึ้น สำหรับจุดเด่นของสายแรกนี้ก็บอกเลยว่าเป็นสายที่เน้นการยิงระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางเป็นหลักครับผมด้วยการใช้งานของอุปกรณ์ที่เราเนี่ยใส่มาปุ๊บเพิ่มความเร็วในการรั่นกระสุนเข้าไปอีกกับเน้นในเรื่องของการเพิ่มความเร็วแอนิเมชันการขึ้น scope ของตัวปืนเนี่ยบอกเลยว่าโอ้เล่นมันมากครับผม วิ่งยิงเดินยิงเนี่ยระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยโคตรสนุกเลยนะ แต่ในส่วนของข้อเสียของสายนี้ผมแน่นอนว่าพอเราเน้นการยิงระยะใกล้กับระยะกลางปุ๊บเนี่ยทำให้การยิงในระยะไกลเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสายนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีปัญหาบ้างเล็กน้อยผมถึงแม้ว่าจะยก scope เร็วแต่ความแม่นยำของตัวปืนเนี่ยจะค่อนข้างต่ำ drop ลงมาเยอะพอสมควรทำให้การหวังผลในการยิงระยะไกลเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะต้องใช้ดวงในการยิงเล็กน้อยแต่ถามว่ายิงได้ไหมระยะไกลสายนี้ก็ยังพอสามารถยิงได้อยู่แต่อาจจะต้องเปลืองกระสุนมากขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนั่นเองนะบวกกับการที่ตัวปืนเนี่ยโดนลดระยะการยิงมาพอสมควรเนี่ยไม่สามารถใส่ของแต่งที่เป็นตัวเพิ่มระยะกับของแต่งที่เป็นการลั่นเนี่ยในชิ้นเดียวกันได้ ก็เลยกลายเป็นว่าเราอาจจะต้องเลือกสายการเล่นให้ดีในการเล่นปืนกระบอกนี้นะแต่โดยรวม main หลักสำหรับการใช้งานของปืนกระบอกนี้พี่ลิงว่าสายนี้เนี่ยเป็นสายที่ basic แล้วก็ balance ในการเล่นดีนะโดยเฉพาะใน patch นี้เนี่ยที่ปืน SMG เนี่ยถึงแม้ว่าจะโดน nerf หนักก็จริงครับผม แต่ปืนมันก็ยังคงอยู่ใน meta อยู่นะ บวกกับปืนที่เป็นสาย AR เนี่ยเริ่มกลับมาแล้วผมการใช้งานของปืน LMG ที่มี damage เสถียรกว่าแรงกว่าลั่นเร็วกว่าเนี่ยก็สามารถต่อกรกับ AR ได้ดีนะ ถัดมากับสายที่ 2 อันนี้เนี่ยก็จะเล่นเป็นสายแคมป์นะผม ก็คือเป็นสาย full camp สังเกตได้ว่า stat ของมันครับผม ผลสีเขียวเพียบเลย แทบจะไม่ได้ว่าไม่มีติดลบสีแดงเลยนะ ก็อย่างที่พี่ลิงบอกไปในช่วงต้นว่าของแต่งของปืนนี้เนี่ยคือมันมีผลดีมากกว่าผลเสียเยอะกว่ามากๆเลยนะสำหรับการปรับแต่งปากกระบอกปืนใส่เป็นตัว RTC ลดแรงดีดแนวตั้งลงครับผมหรือเกิดว่าใครที่จะไม่ใช้ตัวนี้ก็แนะนำว่าใส่เป็นตัวกล้องเล็งช่วยทำให้เราเนี่ยยิงระยะไกลก็ได้นะ อันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดในการใส่แต่ละคนนะ ลำกล้องปืนใส่เป็นตัวเพิ่มระยะการทำ damage แล้วก็ลดแรงดีดแน่นอน เพิ่มการควบคุมในการยิงระยะไกลให้ง่ายขึ้น พันท้ายเป็นลด delay เมื่อวิ่งยิงกับความเร็วในการเคลื่อนที่เมื่อทำการยิงครับผม เลเซอร์ก็ใส่เป็นตัวเหมือนเดิมครับผมเพิ่มความแม่นยำเมื่อทำการเล็งยิง แล้วก็ของแต่งสุดท้ายกิบลดระยะเวลาในการเล็งยิง 25%เพราะว่าสายยิงไกลเนี่ยมันจะขึ้น scope ช้ามากเลยนะ สำหรับจุดเด่นของสายแคมป์นี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็เหมือนกับปืน LMG ทั่วไปผมที่เป็นสายแคมป์แต่สิ่งที่พิเศษของมันก็คือ ความแม่นยำในการเล็งยิงแอนิเมชันต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆครับผมถ้าเกิดว่าจะเทียบกับตัวโฮเกอร์26นะ patch ตอนนี้จากที่พี่ลิงได้ลองเล่นดูผมโฮเกอร์ยิงไกลสู้กับกระบอกนี้ Hades ยิงไกลพี่ลิงเชียร์ Hades มากกว่านะเพราะว่าอะไรเพราะโฮเกอร์มันเพิ่งโดน nerf ครับผมทั้ง nerf ยิงระยะใกล้ระยะกลางแล้วก็ระยะไกลรวมถึง nerf แอนิเมชันของตัวปืนอีกแต่ตัว Hades เนี่ยมันเพิ่งมาใหม่ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ลิงทดสอบแล้วแอนิเมชันของตัว Hades เนี่ยยิงไกลยิงก็ยังค่อนข้างที่จะแลดูใช้งานได้ดีกว่าตัวโฮเกอร์โดยเฉพาะค่าความแม่นยำเนี่ยค่อนข้างสูงกว่าตัวโฮเกอร์26มาระดับหนึ่งนะเกือบๆ 20-30% เลยนะทำให้การยิงระยะไกลเราค่อนข้างหวังผลได้ดีกว่า ในส่วนของข้อด้อยสายนี้เนี่ยจะค่อนข้างขึ้น scope ช้าผมเพราะว่าของแต่งที่เราเนี่ยจะเอามาขึ้น scope ได้เนี่ยมันกลายเป็นเพิ่มระยะกับเพิ่มในส่วนของการทำ damage บางอย่างของตัวปืนไปทำให้เราเนี่ยไม่สามารถขึ้น scope ได้เร็วเพราะฉะนั้นสายนี้ระยะใกล้ระยะกลางมีปัญหาแน่นอนผมในกรณีที่จะศัตรูเนี่ยวิ่งมาบุกระยะประชิดนะก็ต้องระวังนิดนึงสำหรับคนอยากจะเล่นสายนี้ สรุปสำหรับการใช้งานของตัวปืนใหม่ล่าสุดครับผม Hades เอาจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าจะเทียบกับตัวที่เป็น patch ที่แล้วเนี่ยอย่างตัว Holger 26 ที่ติด meta top 1 ใน 3 เนี่ยต้องบอกเลยว่าใน patch นี้เนี่ยตัว Holger เนี่ยยังพอสามารถเล่นได้นะถามว่าโดน nerf ไปขนาดนั้นเล่นได้อยู่แต่ถ้าเกิดว่าเทียบประสิทธิภาพกันแล้วผมกับตัว Hades พี่ลิงยังคงเปรียบเทียบว่าในเรื่องของการเล่น gameplay stat อะไรต่างๆเนี่ย พี่ลิงว่า Hades เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหนือกว่าตัว Holger เล็กน้อยครับผมต้องย้ำก่อนว่าเล็กน้อยนะไม่ได้เหนือกว่าทั้งหมดครับผมเพราะว่าในส่วนของข้อเสียจริงๆเนี่ยของตัว Hades มันก็ยังมีอยู่นั่นก็คือแอนิเมชันในเรื่องของการ reload ของตัวลูกกระสุนครับผม แล้วก็จำนวนของลูกกระสุนที่แตกต่างกันพอสมควรนะเพราะว่าตัว Holger จะมีกระสุนให้100นัด แต่สำหรับตัว Hades จะมีกระสุนให้อยู่ที่ประมาณ60นัดด้วยกันนะผมต่างกัน40นัด40นัดสำหรับปืน LMG เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรนะก็ได้ว่าเป็นหนึ่งปืน LMG ที่มีกระสุนค่อนข้างที่จะน้อยลงมา drop พอสมควร และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือแอนิเมชันการ reload ของตัวปืนเนี่ยเรียกได้ว่าโคตรช้าผมน่าจะเป็นปืนแอนิเมชันที่ช้าที่สุดภายในเกมนี้นะตอนนี้เลยนะก็ไม่แปลกผมความสามารถด้านอื่นมันดีหมดจะมีข้อเสียบ้างเล็กๆน้อยๆบ้างเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะ
Target's in sight.
และสำหรับเพื่อนๆนะผมที่ได้ลองปืนใหม่กันแล้วมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างหรือรู้สึกยังไงกันบ้างสำหรับเจ้าปืนกระบอกนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็มาพูดคุยกับพี่ลิงกันได้นะที่ใต้ description นั่นเองเนาะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพี่ลิงเนี่ยในการทำคลิปที่มีคุณภาพต่อไปและสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมกับผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ